สวัสดีครับผมหมอก้องครับกับรอยไทยไอเดีย โดยปกติเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบรับประทานแกงเขียวหวานอยู่แล้วครับคุณผู้ชมแต่ถ้าคิดดูว่า เกิดเขียวหวานไม่มีน้ำล่ะจะยังคงความอร่อยอยู่หรือเปล่าด้วยความที่สงสัยนะครับวันนี้เราจะมาลองทำกันไปดูกันนะครับว่าเขียวหวานของผมจะหน้าตาเป็นยังไง เริ่มต้นนะครับจากการเปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นปลาครับ พอลูกชิ้นปลาเริ่มสุกแล้วนะครับก็ตามด้วยกระชายครับ ตามด้วยมะเขือม่วงครับ ตามด้วยผู้ช่วยที่สำคัญของเราวันนี้ครับรอยไทยแกงเขียวหวานครับใส่ลงไปเลยครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับเมื่อผัดได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใบโหระพาแล้วก็ปิดไฟเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับจัดจานตักลงมาเลยครับ ตกแต่งขั้นสุดท้ายด้วยใบโหระพาครับและก็เรียบร้อยแล้วนะครับเขียวหวานผัดแห้งลูกชิ้นปลา เขียวหวานผัดแห้งก็อร่อยไม่แตกต่างจากเขียวหวานที่มีน้ำทั่วไปนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนติดตามเมนูพิเศษของผมได้ในรอยไทยไอเดียครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
อำพลฟูด The Healthy Taste.